ของใครไม่รู้อ่ะมาแขวนไว้หน้าบ้านอีกแล้ว
โดนัทร้านนี้มันอร่อยอย่างนี้เอง ไม่เคยกินมาก่อนฮะ ว่าไงนะ
บ้านเลขที่13ค่ะ
ถ้างั้น
เอ้ยพอ
โอ้ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อเช้านี้กินอะไรคะ
เออก็กินเหมือนทุกๆวันนะลูกเอ้ยนุช
นี่พี่ทอมหาอาหารดีๆให้พ่อแกกินไหม เห็นพ่อแกกินข้าวกับเศษผักทุกมื้อเลย กับข้าวก็ค้างคืนมาหลายวันแล้วอ่ะพ่อแกแก่แล้วนะพี่น่าจะหาอาหารดีๆให้แกกินจะได้บำรุงแกด้วยไง
โอ้โห ไม่ต้องหรอกนุชพ่อเขาอ่ะก็กินแบบนี้จนชินแล้ว ร่างกายเขาอ่ะแข็งแรงจะตายไปจริงไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่นุชพ่อกินแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อืม
เห็นไหมล่ะนุชว่าพ่อกินได้ เออพ่อ แล้วแอร์เปิดแค่26องศาพอนะ และเปิดได้แค่ชั่วโมงเดียวก่อนนอนเพราะว่าเดือนที่แล้วอ่ะค่าไฟแพงมาก
เออพี่ทอมคือ
นุช ถ้าจะคุยเรื่องอาหารของพ่ออ่ะพอได้แล้วนะ เราคุยเรื่องนี้กันมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ แล้วเนี่ยกลางวันอ่ะไม่เปิดไฟได้ไหมรู้ไหมว่ามันเปลืองแล้วเรื่องเสื้อผ้ารวมกันไว้อ่ะค่อยซักอาทิตย์ละครั้งก็ได้ เออนี่ กลางคืนอ่ะตีหนึ่งตีสองทำไมยังไม่นอน พี่ไม่อยากให้เปิดไฟตอนกลางคืนจะทำอะไรอ่ะก็มาทำตอนกลางวันอ่ะเข้าใจไหม
ค่ะ เรื่องประหยัดไฟประหยัดแอร์นุชเข้าใจนะแต่ว่าเรื่องอาหารการกินของ
นุช พี่บอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนุชไม่เข้าใจหรือไง
พี่ทอม คุณพ่อหิวข้าวยังคะ
โอ้ยยังไม่หิวแล้วลูกนุช
นุช สั่งอาหารอะไรมาเนี่ยรู้ไหมว่ามันเปลืองเงินพี่เห็นแขวนไว้ตรงรั้วหน้าบ้านอ่ะ โหยนุชพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ช่วยกันประหยัดแล้วทำไม
แต่พี่ทอมนุชไม่ได้สั่งมานะคะนุชจะเอาเงินที่ไหนจ่ายแล้วพี่ก็ไม่ได้ให้เงินนุชไว้ด้วย
เออว่ะ นั่นดิ ไหนเปิดดูดิ สงสัยเขาจะส่งผิดอ่ะ เฮ้ย น่ากินว่ะ เออถ้างั้นเรากินกันเลยดีกว่าไหม
เฮ้ยทอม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 พ่อว่าถ้าเกิดส่งผิดเราเอาไปวางไว้ที่หน้าบ้านเหมือนเดิม เดี๋ยวเจ้าของเขาก็มาเอาเอง
แต่พ่อคะนุชว่าพี่ทอมเขาพูดถูกนะคะถึงส่งผิดก็คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ นุชอะอยากกินของดีๆแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยนุช อยู่กันมาตั้งหลายปีเพิ่งเห็นฉลาดก็ครั้งนี้นี่แหละ
นุชนุชนุชพ่อว่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อเรากินเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะของพี่ทอม
ขอบคุณครับ
ไอ้ส่วนนี่ของพ่อค่ะ
มันจะดีเหรอลูกนุช
กินเลยค่ะพ่อ
โอ้ยได้ได้ได้
อืม
โอ้ย
อร่อยไหมคะ
กรอบโอ้ยกรอบมากมีพริกเผ็ดด้วย
อืม อร่อยมาก
พี่ทอมแบ่งพ่อด้วยสิคะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยทอมเบาๆทอมเอาเฮ้ยกินจะกิน
อ
เอือ
ม อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม เฮ้ยพ่อ ช่วงนี้พ่อดูสดชื่นขึ้นไหม
พ่อก็ว่าพ่อก็เหมือนเดิมนะทอม
ของใครไม่รู้อ่ะมาแขวนไว้หน้าบ้านอีกแล้วสงสัยจะ ส่งผิด
นุชอาหารมาส่งผิดอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคราวนี้เป็นโดนัทเจ้าดังได้ยินมาว่าอร่อยมากเลยนะคะ
โอ
โห้ พ่อคะน่ากินไหมคะ นี่คุณพ่อต้องลองสักชิ้นดีกว่า นี่เลยค่ะ signature
เออน่ากิน แต่พ่อไม่สบายใจเลยอ่ะ ที่เอาของเขามากินน่ะ
คุณพ่อคะไม่เป็นไรหรอกค่ะนี่เขาก็ส่งผิดมาหลายวันแล้วถ้าเจ้าของเขาจะมาทวงเนี่ยเขามาทวงตั้งนานแล้วค่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่นุชนุชขอพี่กินบ้าง อืม โห โดนัทร้านนี้มันอร่อยอย่างนี้เอง ไม่เคยกินมาก่อน
เป็นไงคะ
อืมอร่อยครับ
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
อื
อื
ม
มมันหอมหวานจริงๆเลยลูกเอ้ยื
อ ม
กินเยอะๆนะคะพ่อ
เออเออเออ
นี่ทุกคนได้กินแล้วหนูขอกินสักชิ้นหนึ่งนะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ได้งั้นกล่องนี้ทั้งกล่องเป็นของนุชคนเดียว
โหนุช
อร่อย
อร่อยปะ อืม เฮ้ย พ่อ ดูป้ายบ้านเลขที่เราสิ
ทำไมอะทอม
เลข5มันพลิกไปอ่ะ
อ้าวมามามาเดี๋ยวพ่อซ่อมเองเอา
เฮ้ยอย่านะพ่ออย่านะพ่อ
อ้าวทำไมล่ะทอม
แบบนี้ดีแล้วพ่อ ผมรู้แล้วที่เขามาส่งอาหารบ้านเราผิดทุกวันน่ะก็เพราะเป็นแบบนี้นี่เอง ไรเดอร์อาจจะไปส่งบ้านเลขที่13แต่ดันมาเห็นบ้านเราก่อน ก็เลยมาส่งผิดอ่ะพ่อ
อ้าวถ้าเกิดแบบนี้เราก็ต้องรีบซ่อมสิทอม ไม่งั้นน่ะเขาก็จะมาส่งผิดอีกนะ
ไม่ต้องหรอกพ่อไม่ต้องซ่อมหรอกเป็นแบบนี้ดีแล้ว เขามาส่งผิดเราก็ได้กินอาหารฟรีไงพ่อ
ทอมพ่อขอร้องล่ะ พ่อไม่สบายใจจริงๆ พ่อว่าเราเอาเงินไปคืนเจ้าของเขาดีไหม
โหพ่อฉลาดหน่อยสิไม่ต้องไปคืนเงินเขาหรอก แล้วก็ห้ามซ่อมป้ายบ้านเลขที่ด้วยนะ
อ้าวคุณลุง
อ้าว
สบายดีนะคะ
สบายดีจ้ะ
พ่อ ใครอะ
อ๋อแม่หนูบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยมาออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเจอพ่อทีไรทักทายอยู่ตลอด
สวัสดีค่ะ นี่ลูกคุณลุงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จ้ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ บ้านของฉันอยู่ถัดไป2แถวนู่นนะคะ
บ้านหลังไหนนะครับ
บ้านเลขที่13ค่ะ
ฮะ ว่าไงนะ
บ้านเลขที่13ค่ะ
ถ้างั้น
พ่อจะรีบเข้าบ้านไม่ใช่หรอเห็นบ่นว่าปวดขานี่ เข้าไปดิ
ขอโทษนะคะที่คุยนาน งั้นคุณลุงเชิญเข้าบ้านก่อนนะคะหนูว่าหนูจะรีบไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อทำไงดีวะเนี่ย ทำไงดีวะ
พี่ทอม
อ้าว เดี๋ยวนะ หิ้วอาหารมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเขาส่งผิดอีกแล้วอ่ะ
Yes แสดงว่าเจ้าของยังไม่รู้ ถ้างั้น เราก็กินกันเลย
ทอมพ่อว่าไม่กินไม่ได้นะ
โหพ่อดูดิของแพงทั้งนั้นเลยพ่อ กินไปเถอะนะ
ใช่ค่ะพ่อนุชอยากให้พ่อได้กินของดีๆบ้าง ที่ผ่านมาพ่อกินแต่ของแย่ๆมาตลอดเลยสุขภาพพ่อจะไม่ไหวแล้วนะคะ
ไม่รู้แหละไม่กินก็อยากกิน ถ้างั้นผมขอกินก่อนละกัน
นี่พี่ทอมแบ่งพ่อหน่อย
ไม่ล่ะ
ทำไมเป็นคนขี้งกขนาดนี้เนี่ย
โน้ต วันนี้เขาจะมาส่งอาหารผิดอีกไหมนะ พี่อยากกินพิซซ่า เมื่อไหร่จะได้กินสักทีนะ
ก็อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะ
เฮ้ย ถ้ามาจริงก็ดีสิ
มามามาหนูเข้ามาเข้ามา
พ่อพาคุณคนนี้เข้ามาทำอะไรครับ
ใครคะพี่ทอม
เออ ก็เจ้าของอาหารที่เขามาส่งผิดบ้านเราไงนุช
ฮะ จริงเหรอคะ
ทอมพ่อบอกหนูอันไปแล้วนะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรครับ
ฉันไม่เคยสั่งนะคะ ปกติแล้วฉันทำอาหารทานเองที่บ้าน ว่าแต่พวกคุณช่วยบอกได้ไหมคะว่านี่มันเรื่องอะไรกันอะ
ฮะ เดี๋ยวนะ อาหารที่สั่งมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด หรือว่าโดนัทหรือกาแฟ คุณไม่ได้สั่งมาเลยเหรอครับ
ไม่ได้สั่งค่ะ
ถ้างั้น เชิญนั่งก่อนครับ เชิญนั่งลงก่อนครับนุช ไปเอาน้ำมาให้แขกเร็ว
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนสั่งวะ โทรศัพท์นุชนี่หว่า ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮะ ส่งพิซซ่า บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ แล้วใครเป็นคนสั่งครับเนี่ย โอเคครับงั้นแขวนไว้ตรงรั้วหน้าบ้านเลยครับ
น้ำมาแล้วค่ะคุณอัน
นุช พิซซ่าที่นุชสั่งมาส่งแล้วนะ
จริงเหรอคะเดี๋ยวหนูไปเอาแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้พี่ทอมพูดว่าอะไรนะคะ
นุช อาหารที่มาส่งผิดทุกๆวันเนี่ย นุชเป็นคนสั่งใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
อ๋อนุช
นุช พี่บอกแล้วไง ว่าให้ช่วยกันประหยัดไม่ใช่ใช้ใจสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยขนาดนี้แล้วนี่เอาเงินมาจากไหนเนี่ย
ก็ที่พี่ทอมเห็นว่านุชนอนดึกๆดื่นๆเนี่ยก็เพราะว่านุชหารายได้เสริมทำ VJ ไลฟ์สดใน TikTok อะ
ฮะ อะไรนะ เออช่างมันเถอะเธอหารายได้เสริมอ่ะพี่ไม่ว่าเธอหรอกนะแต่ทำไมเธอเอาเงินทั้งหมดอ่ะไปซื้อของกินไร้สาระแบบนี้อ่ะ
ไร้สาระเหรอคะ พี่ทอมมองว่าของกินพวกนี้มันไร้สาระเหรอ นุชมองว่ามันจำเป็นต่อชีวิตมากเลยนะคะ พ่อพี่ทอมก็แก่แล้วพี่ควรให้ท่านได้กินของดีๆไม่ใช่ให้ท่านกินแต่เศษอาหารเหลือๆนุชรับไม่ได้ ทุกครั้งที่อาหารส่งมาผิดเนี่ยนุชก็เห็นว่าทุกคนกินแบบมีความสุขนุชไม่ได้เห็นความสุขแบบนี้มานานแล้วในบ้านหลังเนี้ย นุชไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระเลยนะคะ
ฉันเห็นด้วยค่ะ ฉันเจอคุณลุง และฉันทักทายคุณลุงทุกครั้ง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะฉันคิดถึงพ่อ ฉันอิจฉาพวกคุณนะคะ ที่ยังมีพ่อให้ดูแล พวกคุณดูแลท่านให้ดีที่สุดได้ไหมคะ ไม่อย่างนั้น คุณจะเสียใจที่หลังเหมือนกับฉัน ฉัน อยากซื้อของกินดีๆ ให้พ่อได้กิน แต่ตอนนี้ฉันทำไม่ได้แล้วอ่ะ ฉันอยากย้อนเวลากลับไป ฉันอยากดูแลท่าน ให้ดีที่สุดอ่ะ ให้ดีกว่าที่ผ่านมา พวกคุณสัญญาได้ไหมคะ ว่าคุณจะดูแลพ่อ ให้ดีที่สุดเลยอะค่ะ
พี่ทอมคะ ขอให้นุชได้ดูแลคุณพ่อต่อได้ไหม
นุช พี่เข้าใจนุชแล้ว พี่ขอโทษนะ พ่อ ผมขอโทษนะครับ ผมรักพ่อนะ ที่ผ่านมาผมคิดว่าพ่อแก่แล้วอ่ะจะกินอะไรก็ได้อ่ะ แต่ตอนนี้ ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆครับพ่อ ผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเป็นไรมามามาขอบใจนะลูกนะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
เออ อืม เฮ้ย แต่ว่า วันนี้ได้ข่าวว่ามีพิซซ่าเหรอฮะแล้วพิซซ่ามันอยู่ไหนอ่ะมามามาวันนี้พ่ออยากกินพิซซ่านะ
อยู่หน้าบ้านค่ะพ่อ เดี๋ยวนุชรีบไปเอามาให้เลยค่ะ
เอา โอ้ยไปเลยไปเลยวันนี้เจ้าทอมมันได้กินเยอะๆไม่ต้องไปห่วงมันนะเนี่ย